สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเซลแพรนะคะ
เซลล์อุ่มนะคะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะจะพาไปชมนะคะอ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแต่งเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แต่งรอบคันเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นรุ่นไหนกันดีกว่าที่เราแต่ง
ใช่แล้วค่ะ
รอบคัน
เราไปรุ้นกันนะคะ ไปชมกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
นี่นะคะก็คือรุ่นนี้เองเป็น MU-X Ultimate นะคะ ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่นะคะ คุณน้องอุ๋ม เครื่อง หนึ่งจุดเก้าเนาะ
หนึ่งจุดเก้าค่ะ
ใช่ค่ะ เครื่องนี้อ่ารุ่นนี้นะคะ ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือลูกค้าแต่งนะคะ อันนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านล่างเห็นไหม
อ่าเดี๋ยวเราจะดูว่าลูกค้าติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ใช่ ข้างหน้าที่เห็นแตกแปลกตาไปเลยก็คือสเกิร์ตเนาะแล้วก็
ใช่ติดตั้งสเกิร์ต
ตัวโลโก้
จะอยู่ที่ฝากระโปรงด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ แล้วไปชมด้านข้างกันนะคะ ว่าลูกค้าแต่งอะไรบ้างนี่เลยนะคะ โอ้โหล้อ ยางล้อแม็กนะคะ
ใช่ยางจะเป็นของโตโยนะคะล้อแม็กของเดนโซเลยนะคะ
ยางโตโยล้อแม็กเลนโซนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ยังแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ มี
เป็นของคาโต้นะคะ ตัวสเกิร์ตตัวนี้
ใช่ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตรงกระจกเนี่ย ก็จะแต่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปกติแล้วมันจะเป็นสีดำล้วนเลยเนาะ
สีดำใช่ค่ะ สีเดียวกับตัวรถ
ใช่ แล้วก็นี่ให้ดูรายล้ออีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อลูกค้าสนใจอยากได้ หรือว่าอยากจะแต่งเหมือนคันนี้คันนี้เป็น Ultimate นะคะ
อ่าจะแต่งเพิ่มเติมใช่ค่ะ เป็นรุ่น Ultimate นะคะ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญหลังคานะคะ ลูกค้า
ลูกค้า request มา
หลังคาสีดำ
wrap หลังคาสีดำเพิ่ม
ใช่
ปกติมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยในส่วนนี้
เดี๋ยวแพรพาขึ้นไปดูนะ <laughs> มันจะสูงนิดนึง
<laughs>
อ่ามาด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกันชนหลังเนาะกันชนท้ายแล้วก็เป็นคาดไฟ
ใช่กันชนท้ายติดตั้งสเกิร์ตเพิ่มเติมคาดไฟ
แบบมีไฟคาดเอวแบบมีไฟ
อ่าเป็น ใช่
แล้วก็เป็นกันรอยตรงนี้นะคะ นี่ สวยมากของจริงคือสวยมากอ่าเปิด ด้านนอกลูกค้าจะแต่งก็คือรอบคันเลย ข้างบนก็เป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ เปิดได้ไหมนี่เปิดให้ชมกันไปเลย ลูกค้าไม่ได้แต่งข้างในนะคะแต่งแต่ข้างนอก
ใช่
นี่แต่อันนี้จะเป็นกันรอย
แล้วก็จะมีกันรอยมา
ใช่
จะมียี่ห้อ MU-X นี่ยี่ห้อของคาโตมาให้เรียบร้อยเลย
งั้น
เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในตัวรถกันดีกว่าเนาะพี่แพร
โอเคค่ะ ไปกันเลย มาค่ะ เรามาดูภายในกัน ถ้าเกิดเป็นภายในก็คือจะเป็นรุ่น Ultimate ปกติเลยนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน
ใช่กุญแจก็จะเป็นกุญแจเหมือนเดิม
ก็จะเป็นกุญแจ ใช่ แล้วก็เป็นปุ่ม
กุญแจรีโมทค่ะ
push start นะคะ
push start มาให้ หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลย
ใช่ปกติทั่วไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเครื่อง หนึ่งจุดเก้า จะไม่มีแล้วเนาะเราเลิกผลิตกันแล้ว
ใช่ จะเป็นเครื่อง ใช่ จะเป็นเครื่อง สองจุดสอง เลย แล้วก็มีสีตัวใหม่มาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ได้ต่างจากรุ่น Ultimate ทั่วไปนะคะเพราะว่าลูกค้าไม่ได้แต่งข้างในนะคะแต่ว่าเราจะพาชมให้ลูกค้าที่อยากดูว่าภายใน MU-X กว้างขนาดไหน
เบาะ จากรุ่นอ่าตัวไผ่ เบาะหนังใช่ เพราะว่า อ่า
และใช้สอยอะไรได้บ้าง
รถคันนี้ค่ะเราเตรียมส่งมอบรถกันด้วย ใช่ ส่งมอบวันพรุ่งนี้เลย
ใช่ อ่า แล้วเดี๋ยวยังไม่ลืมนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูหลังคาด้านบนนะคะอึ๊บเราจะเหยียบตรงบันไดนะคะ นี่นะคะ หลังคาลูกค้าแรปหลังคาด้านบน
ใช่ที่ติดตั้งเพิ่มเติมแรปหลังคาดำครีบฉลาม
แล้วก็ใส่ ครีบฉลามด้วย
อ่าแรปหลังคาที่ครีบฉลามให้เรียบร้อยเลย
ลูกค้าสามารถแต่งตามได้นะคะ อันนี้ใช้งบในการแต่งประมาณเท่าไหร่นะแสนกว่าไหมหรือว่ากี่แสนนะ
แสนกว่าเพราะลูกค้าแบบเลือกลายล้อเอนโซด้วยเนอะใช่ยางใช่สเปคลูกค้าอันนี้คือเราจัดให้ที่ลูกค้าต้องการเลยลูกค้า
ใช่ลูกค้าเลือกลายล้อค่อนข้างดีนะคะ
request มา
ใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไงแพรพาไปชมรอบคันอีกครั้งนะคะ ไปกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ MU-X ULTIMATE
Ultimate ที่เราพาไปชมกันมาเมื่อกี้นี้ที่พร้อมแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ล้อแม็กจัดทรงเลยเนอะพี่แพร
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น MU-X นะคะ หรือว่ากระบะนะคะ จะไม่มีเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วนะคะ
ใช่ ตอนนี้จะเป็น
เครื่อง สองจุดสอง ค่ะ
อืม
เร็วขึ้นแรงขึ้น แต่ว่าประหยัดกว่าเดิมนะคะ
ใช่
ค่ะหากลูกค้าสนใจนะคะ จะเข้ามา test ตัว สองจุดสองอ่าประมาณต้นปีหรือว่าปลายปี
อ่ะ ปลายปีหรือปลายปีนี้นะอ่ะยังไม่แน่ใจว่าจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไง
ใช่
แต่ตอนนี้คือมีรถพร้อมจองแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ยังไงก็เข้ามาที่ Isuzu นครหลวงรังสิตธัญญะได้นะคะคลองสิบค่ะหรือว่าจะติดต่อที่เซลแพรศูนย์
หรือ
เก้า แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ได้เลย
หรือติดต่อกับเซลล์อุ๋ม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด ได้เลยนะคะ
วันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ